นี่คือช่วงเวลาทองของกองทัพไทย ข่าวนี้บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด เพราะเป็นการรวมพลังของนักรบและนักวิชาการ กองทัพบกจับมือมเกษตรศาสตร์ สร้างป้อมปืนไฮเทค คุณผู้ชมครับ นาทีนี้ถ้าพูดถึงความมั่นคงของประเทศ ต้องจับตากองทัพบกให้ดี เพราะล่าสุดเขาร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มเกษตรศาสตร์ พัฒนานวัตกรรมป้องกันภัยทางอากาศที่เปลี่ยนเกมไปตลอดกาล ไม่ใช่แค่ซื้ออาวุธจากต่างประเทศ นี่คือป้อมปืนต่อต้านโดรน UAV โดรนฝีมือคนไทย แถมยังประหยัดงบประมาณไปได้มหาศาลอีกด้วย รศสทดรชนะรักสิริ จากภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ บอกชัดเจนว่าทุกชิ้นส่วนออกแบบมาอย่างพิถีพิถันทั้งปืน ลำกล้อง และระบบตรวจจับวัตถุ แม่นยำสุดๆ บอกเลยว่า โดรนของศัตรูไม่มีทางรอด แต่ช้าก่อน กองทัพบกย้ำชัดว่าเทคโนโลยีนี้เพื่อปกป้องประเทศเท่านั้น ไม่มีการรุกรานใคร คุณผู้ชมคิดว่าการพัฒนาอาวุธด้วยฝีมือคนไทย จะช่วยเสริมความแข็งแกร่ง และลดการพึ่งพาต่างชาติได้มากแค่ไหน มาคอมเมนต์กันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสุด Exclusive เจอกันใหม่ในข่าวหน้าครับ